สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ ด้านหลังเป้ตรงนี้นะครับ เป็นรถที่บอกเลยว่าน่าใช้จริงนะครับ รถตัวนี้เป็นตัวรถที่อึดถึกทนวิ่งได้อีกเป็นล้านกิโลนะครับ เป็นรุ่นอะไรมาดูกันนะครับ สวยมากนะครับแล้วนะครับ ตัวนี้ไปบอกเลยนะ เป็นรถสีน้ำตาลนะ เดิมๆนะครับโคตรสวย ราคาถูกครับ ราคาถูกสภาพสวยนะครับ ปกติถ้าตัว Esport Option แบบนี้มันต้องอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ด้วยอาจจะแบบถ้าพูดตามตรงนะ มันเป็นสีน้ำตาลนะครับ คนอาจจะชอบน้อย มันเลยต้องเรียกว่าขายราคาถูกแล้วกันนะครับ แต่ทุกอย่างต่างกันเรียกว่าเดิมๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ สีน้ำตาลคันนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับ Esport Option ออกใหม่เป็นล้านนะครับ ออกใหม่เป็นล้านเลยนะครับ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ถามว่าได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดู โคตรคุ้มนะครับ สเปคคุ้มมากนะครับ ถือว่าครบเครื่องทุกอย่างให้มาครบจริงนะครับ ด้านหน้านะครับ โฉมไม่ได้เชนแล้ว รถปี สิบเก้า นะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นแบบไฟดาบสมุไร multi-reflector แบบนี้นะครับ ในเรื่องของออปชันให้ครบจริงนะครับกระจังหน้าเป็นสีเรียกว่าเทาดำตัดด้วยตัวไฟสมอก แล้วก็ตัวนี้มีไฟ daytime ให้ครบๆเลยนะครับ รถดีไซน์สวยสภาพเดิมนะครับ แม็กจะเป็นขอบ สิบเจ็ด สีดำตัดเงาแบบนี้นะครับ และก็ฟิล์มนะครับติดมาครบเลยนะครับ ด้านหน้าหลังซ้ายขวามีครบหมดแล้วนะครับ สเกิร์ตรอบคัน กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวตัวมีพร้อมๆครับ และตัวเครื่องเป็นตัว Dual วี วี ไอ ครับ รู้อยู่แล้วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเครื่องที่ทนมากนะครับ รถสวยเครื่องทนเป็นตัวรถ หนึ่งจุดแปด นะครับ อัตราแรงต้นดีแรงปลายดีนะครับ ขับต่างจังหวัดบอกเลยว่าโคตรประหยัดนะครับ สภาพสวย หรือจะใช้ในในเมืองได้หมดเลยนะครับ มันมีเกียร์ออโต้นะครับ และดูนะครับ มองจากมุม สี่สิบห้า เห็นไหมเหลี่ยมสันคมชัดเจนนะ รถเรียกว่าสภาพสวยกริบเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ด้านท้ายมีสปอยเลอร์ให้ครบนะครับ จะมีคำว่า หนึ่งจุดแปด S Sport เห็นไหม อันนี้คือเดิมแท้เลยนะครับ ท่อเดิมนะครับ ไฟทงไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี และ Guiding นะครับ สีสันสีเรียกว่าสีเดิมเงาสวยเลยนะครับ สีเดิมเงางาม สีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ ฝาท้ายเปิดดูได้ครับ แล้วดูนะทะเบียน แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง มีใครถูกสองตัวไหมเนี่ย ถูกไปถูกยัง <laughs> ผมบอกนี่คือรถนำโชคนะครับ รถนำโชคเลยนะครับ กล้องถอยมีครบนะครับ เปิดดูด้านใน ตัวถังบอดี้ทุกอย่างเดิมๆหมดเลย ตะเข็บโครงสร้างนี่ครับ เดิมๆนะ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ตะเข็บแม่น้ำสปอตเดิมนะครับ สภาพเดิมนะ ยางอะไหล่ครบครบนับยางอะไหล่แท้ด้วยนะครับ ยางอะไหล่แท้ซีลเดิมสภาพสวยนะครับ เนี่ยซีลเดิมเลยนะครับ ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะครับ แล้วก็ตะเข็บเนี่ยเห็นไหมต้องแบบนี้นะครับ ต้องเดิมนะ ได้รถเดิมแน่นอนซื้อกับเป้นะครับ ตะเข็บเดิมไม่มีซ่อมไม่มีชนนะครับ เนี่ยเห็นไหม เดิมๆนะครับซ้ายขวาดูได้เลย สปอตไม่นะทุกอย่างเดิมๆทั้งหมด นะครับฝาท้ายเดิมน็อตไม่ขยับสภาพถือว่าเปียมากนะครับซีลเดิมนะครับไฟท้ายของแท้ไทยโคอิโตะครับนี่เดิมๆของแท้เลยนะสวยงาม นะครับ เป็นตัว Corolla Altis นะครับที่บอกเลยว่าสวยสภาพดีน่าใช้นะครับคันนี้ ราคาหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ สภาพสวยแม็กขอบสิบเจ็ดนี่ครับระบบเบรกเป็น เอ บี เอส สี่ล้อล้อหน้าดิสล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับสเกิร์ตรอบคันสีสันสวยเดิมเงางามและโครงสร้างนะครับ ตัวกระจกมันขอบด้วยโครเมียมเห็นไหมเนี่ยขอบโครเมียม นะครับ ด้านในนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนัง นะ ได้เบาะหนังสภาพเดิมนะครับ เบาะหนังสภาพเดิมเลยนะครับจุดยึด ISOFIX มีให้จุดยึดคาร์ซีทนะครับเวลามีลูกอะไรเงี้ยอ่ะนั่งด้านหลังมีจุดยึดให้ให้แบบมั่นใจได้เลยนะครับ แล้วก็มี fast charge ให้สองจุดตรงนี้นะครับนี่ fast charge มีให้สองจุดนะครับโครงสร้างเดิมสภาพสวยนะครับคอนโซลสีดำนะครับคอนโซลสีดำกระจกเป็นปรับเลื่อนไฟฟ้าทั้งหมดนะครับและโครงสร้างนะครับก็เดิมนะดูครับไม่ได้สปอตนะทุกอย่างเลยเป้รีวิวให้ดูละเอียดยิบแบบนี้ นะครับ เดิมๆนะครับชัดๆเลยอ่าเห็นไหมครับ เดิมๆชัดๆเลยนะครับ รถสวยรถงามนะคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับมี smart entry keyless ให้ด้วยนะครับแต่ตรงนี้ล็อกได้เปิดได้นะครับทั้งหมดเลยทำได้หมดเลยออปชันนะครับคำว่า หนึ่งจุดแปด Sport Option คือให้ออปชันมาทุกอย่างครบจริงๆนะครับ และเบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแปดทิศทางด้วยพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆแน่นอนนะครับ พวงมาลัยนะยังด้านๆอยู่เลยอ่ะจับดีแบบนี้นะครับก็ได้เป็นหนังบุนุ่มจับกระชับมือไม่ลื่นนะครับ push start ได้มาครบแล้วนะครับเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะครับกระจกในปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ สวยนะครับถือว่าออกแบบมาดีไซน์มารถเดิมมากนะครับใช้งานมาเนี่ยถือว่าถนอมนะถือว่าถนอมนะครับ ก็คันนี้ รถสภาพเดิมจริงนะครับโครงสร้างเสาบีก็เดิมเห็นไหมครับหัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเนี่ยเดิมๆทั้งหมด นะครับได้เดิมเลยหัวนงหัวน็อตเดิม นะครับสภาพสวยงามครับ รถสวยจริงสภาพงามจริงนะครับ หลังโครงหลังคาดูเลยครับนี่สภาพเดิมๆนะ มีแต่คราบฝุ่นเฉยๆนะครับมีแค่คราบฝุ่นนะแค่นี้นะครับ รถเดิมสภาพงามนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับขับง่ายนะครับเอาไว้ใช้งานเนาะต่างจังหวัดก็ดีในเมืองก็ดีนะครับแบบนี้คุ้มแอร์แบ็กก็มีให้ครบนะครับ แล้วจอนะครับไปบอกนะจะเบรกกด push start ให้ดูนะครับ มาสตาร์ทติดเลยนะครับชึ่งเดียวติดแบบนี้ นะครับสตาร์ททีเดียวติดจอเป็นแบบเรืองแสงออซิตอนนะครับ เดี๋ยวขอเบาหน่อย เครื่องเสียงขอเบาหน่อย นะครับอ่า ขอเบาหน่อยนะ ปึ๊บ จอนะครับได้ touch screen นะ ได้ touch screen นะครับแล้วก็กล้องถอยจะมีให้ครบแบบนี้ นี่ครับ กล้องถอยมีให้ครบเลยนะครับ กล้องถอยครบครบชัดแจ๋วเลยนะครับ ชัดแจ๋ว Full เอช ดี เลยนะครับสวยงามนะครับ หรือเป็นเกียร์เดินหน้าก็ได้ครับมีครบหมดเลยเกียร์ manual ก็มีนะครับมีโหมดเกียร์ขึ้นเขาลงเขาให้ครบหมดเลยนะครับ มีครบหมดเลยนะครับสภาพสวยฟังก์ชันถือว่าครบเครื่องนะครับ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตให้อีกนะครับครบๆเลยกุญแจเป็น keyless แบบนี้ครับ มีปุ่มเปิดฝาท้ายปุ่มแตรหารถก็มีให้นะครับครบเลยนะ ช่อง ยู เอส บี ชาร์จมีให้นะครับแอร์เป็นออโต้ก็ได้ดิจิตอลก็ได้ปรับแรงลมเนี่ยดิจิตอลหมดเลยนะครับ ก็ให้มาถือว่าครบเครื่องเลยนะครับนี่แล้วป้ายเปลี่ยนของเหลวอยู่ครบเลยนะครับ ก็รถประวัติศูนย์เนาะเนี่ยเข้าไปเช็คของเหลวทุกอย่างครบ ระบบการล้อฟรีก็มีให้นะครับนี่แล้ว traction control มีครบนะครับตัวเนี้ย ถือว่าถือว่าซื้อและคุ้มค่านะครับ มี paddle shift เกียร์มาให้ครับนี่อันนี้คือ paddle shift เกียร์นะครับใส่เกียร์ตรงมือได้เหมือนตัวรถสปอร์ตเลยนะครับใส่บวกใส่ลบนะถอนเกียร์ใส่เกียร์ได้หมดเลยนะครับไมล์ประมาณแสนเก้าไมล์ปลายๆนะก็ไมล์ก็ไม่ได้น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนะครับวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับ ก็มันเป็นรถที่เหนียวนะครับเหนียวทนนะก็ไม่จุกจิกนะครับซื้อไปใช้งานนะคุ้มๆนะครับ คันนี้เดี๋ยวเป้พาไปดูห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็นยังไงนะครับประตูประตูดูซอกต่างๆนะครับนี่เดิมๆไม่แกะไม่ไขเลยนะครับสันคมสภาพสวยชัดเจน นะครับ สภาพสวยชัดเจนเดี๋ยวเป้เปิดไฟ daytime ให้ดูนะพวกไฟ daytime เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับรถสวยมาก อ่ะอันนี้ลองเปิดไฟให้ดูแล้วนะครับเห็นไหมจะมีไฟ daytime แอล อี ดี แบบนี้ครับติดอยู่อ่า ไฟตัดหมอกมีพร้อมเรียบร้อยสวยงามนะครับ คือได้เรื่องของสมรรถนะนะครับความสวยงามผมให้สิบเลยนะ ถ้าสิบเต็มสิบเลยนะแบบนี้โคตรสวยนะครับ เปิดมาฝากระโปรงเดิมนะครับตาโปรงตาปั๊มเนี่ยเห็นไหมสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับซีลฝาก็เดิมนะครับซีลฝาเดิมเอาเล็กจิกกดดูได้เลยนะครับมันต้องไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะครับ ไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะครับอันนี้คือฝาเดิมแท้หัวน็อตไม่ขยับเลยดูดิครับเนี่ยแก้มเดิมไม่ขยับเลยสภาพสวยมากนะครับ แล้วดูนะหัวชงหัวโช้คเอ้ยหัวโช้คนะครับเม็ดอาร์สปอตชัดๆแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยคือโช้คเดิมไม่มีชนนะครับ คันตรงคันหน้า สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบนะครับเนี่ยอยู่ครบเลย คันหน้าเดิมสภาพสวย นะครับ คันหน้าเดิม นะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อ สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบนะครับ แก้มหัวโช้คหัวโช้คต่างๆได้รถเดิมสภาพสวยนะครับหัวนงหัวน็อตก็เดิมนะครับตาปงตาปั๊มนี่เดิมหมดเลย นะครับตาปั๊มโตโยต้าโครงสร้างเดิมเครื่องเป็นตัว Dual วี ที ไอ ด้วยนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับรถคันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการนะครับใช้รถนะครับเป็นรถเก๋งที่ใช้แล้วแบบ ทนทานไม่จุกจิกนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะไม่บอกไม่บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ดูแลง่ายไม่ยุ่งยากนะครับการดูแลนะครับแบตเตอรี่ เปลี่ยนทุกๆนะครับสองปีหรือสามปีนะครับหรือเมื่อมันหมด แต่ถ้าพร้อมก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่คันนี้เป้เพิ่งเปลี่ยนมาให้นะนี่เห็นไหม ปีหกแปดเดือนเจ็ดเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วนะครับ หม้อน้ำก็เช็คบ้างแต่เช็คตอนที่มันอ่าเรียกว่าช่วงที่เครื่องไม่ร้อนนะ แล้วก็น้ำ coolant นะครับก็เช็คตามระดับมันนะครับอันนี้เป็นท่อความเย็นท่อคอยเย็นนะครับ แล้วก็ตัวพวกอ่าน้ำมันเครื่องนี้ให้ช่างเขาเปลี่ยนให้นะครับพันกว่าบาทเองนะแล้วก็ของเหลวนะตรงนี้จะมีก้านอยู่นะครับนี่ก้านเป็นของเหลว สีน้ำตาลอันนี้คือเริ่มเข้มแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแบบนี้จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็รถเป็นเครื่องเครื่องเบนซินเนาะดูแลง่ายไม่ยากไม่จุกจิกนะครับ เป็นเครื่องพันพันแปดเนี่ยก็คือประหยัดอยู่แล้วนะครับประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลลิตรเท่านั้นนะครับรถสวยสภาพงามแบบนี้นะครับผ่อนก็เบาดูแลก็ง่ายไม่จุกจิกนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะใครสนใจนะครับตอนนี้ได้ พี สิบเก้า ด้วยมีแคมเปญเดี๋ยวพิเศษให้นะครับทักมาโทรมาได้เลยเป้มีโปรให้ด้วยนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับติดต่อหาเป้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ครับ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับรถสวยสภาพพร้อมใช้ อัลติส หนึ่งจุดแปด Sport Option นะครับราคาหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ซื้อได้ครับรถสวยเกรด A มีใบเซอร์ใบตรวจรถให้พร้อมมีมาตรฐานรับรองนะครับซื้อกับเป้ยังไงก็คุ้มนะครับรถเป้ก็บอกเลยว่าคุยง่ายสไตล์ช่างนะครับเป็นกันเองแบบนี้รถสวยจริงนะครับตรงปกจริงไม่เดิมไม่ดีไม่ขายนะครับถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับผิดชอบหมดเลยนะครับแต่รถของเป้ทุกคันคัดมาให้แล้วครับสบายใจได้เรื่องนี้นะครับผมอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้สนใจติดต่อนะครับโทรหาเป้เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับวันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมโทรมาอุดหนุนเป้คันนี้ด้วยนะครับผมน้องเป้รออยู่นะครับผมพี่ๆสวัสดีครับ